ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ฟีนิคมาเที่ยวไหนครับ
เที่ยวทะเลครับ
ฟีนิคมาขึ้นหอโหวด ไหนดูซิ
ยังไงหัวโบส
ว้า วฟีนิคมาขึ้นหอโหวด
เป็นเด็กขึ้นหัวโบสเองนะ
ฟีนิคกลัวไหมครับ
เป็นเด็ก ไม่กลัวครับ แม่ แม่นั่นไฟหนัง
สาย
ไฟหนัง
โอ้โห
โอ้
อ้วน
โห
เดี๋ยวฟังดีๆกันนะ บึง
ฟีนิคทำไมให้อุ้ม ทำไมให้พ่ออุ้ม เป็นไงบ้างอาการเป็นยังไง
สวัสดี อาการขึ้นโบสถ์ครับ
ฮะ
อาการขึ้นโบสถ์
นั่นแหละอาการขึ้นโหวตเป็นยังไง
อาการ
โอ้โหฟีนิคไม่กลัวเหรอ
แม่หรอก
เห็นเหรอ
เห็นรถเขาบ่ แม่นบ่
อืมมึงกันนะเอา
แม่นรถเราบ่
เขาเสียว
แม่หนูอยากเคยคุณแม่
เคยโดด โดด
นั่นเดี๋ยวรถเฮา
จังซี่ไหมชอบ
อามาอ่อน
ชอบ พระเจ้าสิมัดเฮาไว้จังซี่มัดเฮาไว้แบบนี้เฮาก็สิลงไปน้ำสลิงไหม
หนูไม่ขึ้นมันน่ากลัว
กล้าบ่นี่
มันไม่กลัว
เฮ้ยจับไปเด้อ
อาการเป็นไงบ้างครับ
อาการเหรอ
ลงจากโหวตแล้วอาการเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยไหม
ความรู้สึก
อาการเหนื่อย
ฮะ
อาการเหนื่อย
โอ้ใช่เหรอ สวยไหมครับโหวต
ช่วยอยู่
หันหน้ามาดูดีๆ สวยไหมครับ
ช่วยบท
โหวตสวยไหมครับ
ก็ช่วยอยู่
เอา bye bye ก่อนขอบคุณครับด้วย
บายบายหนูอยากกิน
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ